แน่นอนนะคะคุณผู้ชมอ้าวส่วนข่าวนี้นะถือว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเตรียมเตรียมตัวให้พร้อมจะไปไปจนไปพร้อมๆกันไปตามหาทองเออไ, <ป S 2> ไปไหมคะไป <ใน S 2> แล้ว<อ>บาทละเกือบสามหมื่นละ <c oughs> สมบัติมาหาเฮงนะ,ะไปตามหาทองกันแล้วก็ทีมนักแสดงเนี่ยก็บอกว่าทีมของเขาเนี่ยคอสตูแมแหมฟิตติ้งกันแบบ <c oughs> แน่นเป๊ะเลยอะ การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับในละครสมบัติมหาเหงบูแอคชั่นสุดมันสไตล์ฉลองพักดีวิจิตศิลปินแห่งชาติพร้อมบุกทุกป่าฝ่าทุกดงเพื่อตามหาทองสมบัติล้ำค่าที่ไม่ว่าใครก็อยากจะครอบครอง เรื่องเดินป่าไว้ใจเบนสันติราได้เลยเพราะเขารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในเวลางานก็จะใส่เครื่องแบบเต็มยศทั้งเป้ทั้งปืนโอ้โหเท่ทสุดๆไปเลยส่วนลูกสบายๆก็แค่ใส่เสื้อยืดแจ็คเก็ตพุมหน่อยก็หล่อแล้วครับ <Wow! S 1> ส่วนฝั่งนางเอกพีพีพัชยากับบทคุณหมอพิมพแพร สาวเรียบร้อยอ่อนหวานแต่เมื่อถึงเวลาต้องเข้าป่าก็แค่เปลี่ยนจากชุดกาวมาใส่เสื้อคลุมรองเท้าบูทก็พร้อมลุยแล้วล่ะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้สวมเครื่องแบบอีกครั้งอันนี้จะครบแล้วครับทุกอาชีพธรรมน์รแมงครับเดินไปเมื่อกี้ถ่ายไปน้องบอกว่าโอ้โห นั <One input> ่งแป๊บเดียวเป็นไงครับเน็บเรื่องนี้นะคะรับบทเป็นพิมพ์แพค่ะเป็นคุณหมอคนสวยเราก็เห็นแล้วตามโรงพยาบาลแต่เราไม่เคยสังเกตจนจนวันนี้ต้องมารับบทเป็นคุณหมอกันเลยแบบเข้าใจมากขึ้นส่วนหนุ่มหล่อในเครื่องแบบอีกคนคือบิวนัฐพลกับบทนุ่มแว่นสายซื่อประกบสาวสายเฟียสจ่าไดอินโตเร่ดูจากสไตล์การแต่งตัวก็รู้ว่าคุณหนูมาเองเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับ จัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้าแรคตเตอร์ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นแบบแต่งตัวเชียวๆหน่อยคือเรามาั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีส้นสูงด้วยค่ะแล้วก็แบบมีกระเป๋ามีต้มหูปกติที่เล่นมาทั้งหมดนี้คือไม่เคยใส่ต้มหูเลยค่ะรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ครับมีวอมีกระเป๋าเป้มีปืนต้นแล้วก็ปืนยาวด้วยแล้วก็จะมีอะไรกันรองเท้าอีกรับบ,บทหนักครับร้อนมาก อีกหนึ่งคู่รุ่นใหญ่ต้นอธิวัตและนุ่นดารันโคจรมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้งกับบทอาจารย์พิเศษและหนุ่มนักธุรกิจที่สนใจในเรื่องศิลปะและของโบราณเหมือนกันมีแค่ถ่ายรูปวันฟิตติ้งยังหวานขนาดนี้แต่จะลุ้นขึ้นหรือเปล่าต้องรอดูดีใจมากที่ได้โคจรมาเจอพี่ต้นซึ่งยังคงเป็นพี่ต้นที่รอเหมือนเดิมคนลุกคร <c oughs> ับติ <c oughs> ดตามคู่งเราด้วยนะครับฝ <c oughs> ากเลยฝากเลยเพร <c oughs> าะว่า นี่เพว่าไอ้ไอจริงไอ้ไอ้มันเลยเดี๋ยวเราจะโชว์กันแบบแทวเล่เลยเอาให้เต็มที่สมกับประสบการณ์ที่ผ่านมาส่วนแก๊งนี้แต่งตัวนัดกันเป็นทีมนำมาโดยสุกัญบัญทวิตจูนพินิชาและอาร์ตสุภวัฒน์พร้อมบุกทุกป่าเพื่อถ่ายสารคดีดูสิครับอุปกรณ์ครบมือ คือเราเป็นทีมงานถ่ายทำสารคดีเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยพี่อาร์ตเนี่ยเป็นชาติอะไรครับอเมริกันครับโอ้โอ้ yeah what do you want me to say yes I mean you know ชอบมากค่ะคอสตูมก็ทำมาทัแม่นกับบ้านไหมชอบก็ได้ก,ด,กดีนะคะเข้มข้นครบรถมากขึ้นด้วยนักแสดงมากฝีมืออิงฟ้าเกตคําจอท์ถาปนาันทนงธนงศักด์และปราบปราบปดนด คุณผู้ชมเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปผจญภัยเพื่อตามหาสมบัติที่หายไปพร้อมกันกับสมบัติมหาเฮงเร็วๆนี้ทางช่อง7 HD นะครับ wow! Uh huh. บอกไล้เลยสมบัติมหาแห่งนี้แบบครบคารูชาตินะคะแบบผจญภัยใครชอบนะแนวเดินป่านะไปได้เลยต้องติดตามบู๊ก็มีตลกก็มีสนุกสนานแน่นอนค่ะเรื่องนี้ม um> ั่นไหมคะชอบเดินป่าคนนู้นจะบอกมากเลยฮะป่าเขาชอบเข้าไปอยู่หลายวันด้วยนี่ไงต้องรอดูสัปดาห์หน้าทำไมไม่ออกมาล่ะคะอะไรนะฮะคือยังทํางานไม่เสร็จอยากสัมผัสป่านนานๆหน่อยเห็นว่าในละครเขามีหลงป่าหลงป่าแล้วมีตลกแต่บางคนหลงป่าไม่ตลกนะ ครับมีบางคนร้องไห้ด้วยช่วงนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตีซีซีสสนามข่าวสารอาทิตย์รักคุณผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีค่ะคืนนี้อย่าลืมพัก